ในผืนป่าทางตอนเหนือของโลกที่หิมะปกคลุมยาวนานหลายเดือน มีสัตว์ชนิดหนึ่งยืนตระหง่าราวกับราชาแห่งพงไพร ร่างกายใหญ่โต เขายาวแผ่กว้าง ดวงตานิ่งสงบแต่แฝงด้วยพลัง นั่นคือกวางมูส สัตว์บกในตระกูลกวางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องราวของมันไม่ได้เป็นเพียงประวัติทางชีววิทยา แต่ยังเชื่อมโยงกับตำนาน ความเชื่อ และการอยู่รอดของมนุษย์มาหลายพันปี กำเนิดของกวางมูส กวางมูส หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า มีถิ่นกำเนิดในซีกโลกเหนือ ตั้งแต่ทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรปเหนือ ไปจนถึงเอเชียตอนเหนือ หลักฐานฟอสซิลบ่งชี้ว่าบรรพบุรุษของกวางมูสมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง พวกมันปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหนาวจัด มีขนหนา กล้ามเนื้อแข็งแรง และขาที่ยาวเพื่อเดินลุยหิมะลึก ในยุคนั้น กวางมูสไม่ใช่แค่สัตว์กินพืชธรรมดา แต่มันคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก เมื่อสัตว์ยักษ์หลายชนิดสูญพันธุ์ไป แต่มูสยังคงยืนหยัดและวิวัฒนาการต่อมา รูปร่างและพลังที่ซ่อนอยู่ กวางมูสตัวผู้โตเต็มวัยสามารถสูงได้เกือบ 2 เมตร ที่หัวไหล่และหนักมากกว่า 600 กิโลกรัม เขาที่แผ่กว้างคล้ายผัดนั้นไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่คืออาวุธสำคัญในฤดูผสมพันธุ์ ใช้ต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวเมีย แม้รูปร่างจะดูเชื่องช้า แต่ในความเป็นจริง กวางมูสสามารถวิ่งได้เร็วกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่ายน้ำเก่งและดำน้ำเพื่อกินพืชใต้น้ำได้หลายเมตร พลังเงียบนี้เองที่ทำให้ผู้ล่าหลายชนิด มนุษย์ต้องให้เคารพ กวางมูสกับสำหรับชนเผ่าพื้นเมืองในแถบอเมริกาเหนือ เช่น ชนเผ่าอินูอิตและชนเผ่าในแคนาดา กวางมูสคือของขวัญจากธรรมชาติ เนื้อหนังกระดูกและเขาถูกนำมาใช้ทุกส่วน ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า ตำนานเล่าขานว่ากวางมูสเป็นผู้พิทักษ์ป่า หากมนุษย์ล่าเกินความจำเป็น วิญญาณแห่งมูสจะนำความหนาว ความอดอยาก และความหลงทางมาให้ผู้ล่า ตำนานและความเชื่อในนิทานพื้นบ้านของยุโรปเหนือ กวางมูสถูกมองว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ บางเรื่องเล่าว่า เขาของมันคือกิ่งไม้แห่งโลก เชื่อมฟ้ากับดิน หากใครพบมูสในป่าลึกโดยไม่ตั้งใจ นั่นคือสัญญาณว่าป่ากำลังเฝ้ามองคุณอยู่ ในบางตำนานมูสปรากฏตัวในยามหมอกลงจัด ร่างใหญ่โผล่ขึ้นเงียบๆ ก่อนจะหายไป เหลือเพียงรอยเท้าขนาดมหึมาบนหิมะ เป็นเครื่องเตือนใจว่า มนุษย์เป็นเพียงแขกในดินแดนนี้ กวางมูสกับมนุษย์ยุคใหม่ เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ถิ่นอาศัยของกวางมูสถูกตัดแบ่ง ถนนและเมืองทำให้การอพยพตามฤดูกาลยากขึ้น อุบัติเหตุชนกวางมูสกลายเป็นหนึ่งในอันตรายร้ายแรงในหลายประเทศ อย่างไรก็ตาม หลายพื้นที่เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของมูส มีการอนุรักษ์สร้างทางข้ามสัตว์ และฟื้นฟูป่าเพื่อให้ยักษ์เงียบแห่งป่าเหนือยังคงมีที่ยืน บทสรุป กวางมูสไม่ใช่เพียงสัตว์ตัวใหญ่ แต่คือสัญลักษณ์ของความอดทน ความสมดุล และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เรื่องราวของมันจะสะท้อนให้เห็นว่า หากมนุษย์เรียนรู้ที่จะเคารพป่า ป่าก็จะยังคงเล่าเรื่องราวของมูสให้คนรุ่นต่อไปได้ฟัง เสียงกิ่งไม้หักเบาๆในป่าหิมะอาจไม่ใช่ลม แต่อาจเป็นกวางมูสที่กำลังเดินผ่านและเฝ้ามองเราอยู่เงียบๆ